โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็หายไปนานอีกแล้วนะฮะ พอดีผมไปทำธุระต่างจังหวัดมานะฮะ ก็เลยไม่มีโอกาสได้ อัดคลิปอะไรเลยนะฮะ ก็คลิปนี้เนี่ยมีคน request เข้ามานะครับว่า ขอให้ผมเนี่ยมาลงโซโล่โพฮารันนะครับ ด้วยอาวุธขั้น 12 นะฮะ ว่าจะทำเวลาได้เท่าไหร่นั่นเองนะฮะ ก็ ไงต่อดี โอเค ก็พรุ่งนี้ใช่ไหมฮะ ไม่รู้ว่าแพทจะเข้าหรือเปล่านะวันที่ 5 หลายคนน่าจะรออยู่ใช่ไหมครับโซไฟเตอร์นั่นเองผมก็รออยู่เหมือนกัน ก็น่าจะเตรียมของไว้แล้วหรือเปล่านะฮะ <laughs> ไหนใครซื้อแพ็กเกจอะไรไปแล้วมั่ง <laughs> คือที่ซื้อแพ็กเกจนี้ไม่ใช่ว่าแบบกดมาให้ตัวแบบหลักใช้ไปแล้วใช่ไหมฮะ ก็คือไม่ได้เก็บเหรียญอะไรไว้เลยนะฮะ ก็ โอเค ไม่รู้ว่ามันจะเข้าพรุ่งนี้หรือเปล่านะฮะ ก็ Garena เนี่ยเขาไม่ได้ประกาศอะไรเลยนะฮะ ก็ ผมไม่ทราบนะว่าเขาจะ เอาเข้าพรุ่งนี้เลยไหมนะฮะ ก็ต้องรอดูอีกทีนะฮะ รอลุ้นกันนะครับ โอเคสำหรับการ โซโล่โพเนี่ย ก็หลายคนก็น่าจะ โซโล่กันเป็นประจำอยู่แล้วหรือเปล่านะฮะ ก็ผมเคยจับเวลานะ แต่ว่าเมื่อนานมาแล้วอะประมาณอาวุธขั้น 8 หรือขั้น 10 ผมจำไม่ได้ ผมทำเวลาได้ ดีสุดก็คือ16 นาทีกว่าๆนะฮะ ซึ่ง ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะฮะ ก็ ขอเพิ่มพลังแป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs> มีเยอะ
아직 사용할 수 없습니 다.
เก็บไว้ก็ ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่านะฮะ โอเคมา ก็จับเวลากันเลย นะฮะ ว่าจะได้ กี่นาทีกันนะครับ โอเคมาเริ่ม นะฮะ ไม่รู้จะเฟลหรือเปล่านะฮะ ก็ <laughs> จะพูดไงดี จริงรอบที่2แล้วนะเนี่ย ก็ถ้าสเตลแตกก็ แย่หน่อยนะฮะ แนะนำว่าไม่ควรสเตลแตกนะฮะ โอเค รอบนี้ไม่แตกฮะ รอบเมื่อกี้นี่แตกเป็นว่าเล่นเลย <laughs> เดี๋ยวหาที่ลง ไม่ได้ เอ้า จากเร็วหรือช้ากันแน่ เอ้า <laughs> ไอ้รอบเมื่อกี้ไม่เฟลแต่รอบนี้เฟล
조건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다.
ตีไม่ถูกตัวอีกต่างหาก โอเค <laughs> แค่บอลตัวแรกนี่ก็แบบ <laughs> ก็เฟลแล้วอะ <laughs> สงสัยไปต่างจังหวัดนานแล้วแบบ ไม่ชินมือฮะ <laughs> ผมไป4 วันเองนะ เรื่องของเรื่องเนี่ย หรือว่าวิธีการปล่อยไก่นี่เป็นสไตล์ของผมไปละ ไหนใครที่จะไปเล่นโซไฟเตอร์บ้างนะ น่าจะมีหลายคนแหละหรืออาจจะเล่นทุกคนเลยก็ได้นะฮะ ผมเองก็รอเล่นนะโซไฟเตอร์เนี่ย แต่ ยังไงดีอะถ้าโจมตีมันดูงองแงงไงก็ไม่รู้อะ <laughs> ก็ว่าไปนะฮะ โอเค เฮ้ย เสียเวลาปะเนี่ย มัวแต่พูด เอาเลย เอาเลย 3 นาทีแล้วเนี่ย ใช่เรื่องปะเนี่ย จะทำเวลาหรือทำให้เสียเวลา เดี๋ยว ไม่ใช่แบบนี้ไม่ถูกต้อง
조건이 맞지 않아 사용할 수 없습 니다.
มานี่ มารวมกันนี่มา มานี่ โอ้โห เอา มาเสียเวลาตรงนี้ด้วยเนี่ย เออใช่เรื่องปะเนี่ย ยิ่งรีบมันยิ่งช้านะฮะ โอเค มานี่มานี่มานี่ มานี่ ไม่ใช่มาแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ซีลิงปงซีลิงปาล์มอะไรไม่ต้องใช้ฮะ <laughs> กระทืบแล้วทุบรัวๆฮะ ตรงนี้นี่ต้องระวังหน่อยนะฮะ เพราะว่าผมเองก็ตายตรงนี้บ่อย <laughs> โซโล่แบบชิวๆแล้วมาตายตรงนี้นะโคตร fail ฮะ เดี๋ยวรอ skill กระทืบผมแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวจะ fail ได้ฮะ เอ้า บ้าจัง ทำไมเยอะทำไมมาเยอะ ทำไมมาเยอะ ไม่เอาเยอะดิ
어인족
ตามมาไหม ไม่ตามเปิดแล้วนะ ไม่ใช่ตอนเปิดแล้วตามมาเนี่ยไม่เอานะ
신선한 어인족 구이. 오늘 저녁 어인족
เสียเวลาปะเนี่ย เปิดเลยแล้วกัน
대상이 너무 멀리.
กระตุกกระตุกกระตุกเหลือเกิน ทำไมช้าทำไมช้า ไอ้ช้าไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือ กระตุกมากตอนนี้ ไปเร็ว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  <laughs> ไม่รู้ว่ารีบหรือช้านะเนี่ย สมาธิอะไรไม่ต้องใช้อะฮะ พูดถึงเรื่องแพทใหม่แล้วกัน <coughs> Silver Fort Mountain ใช่ไหมฮะ ก็ยังไงดี ไม่รู้จะพูดอะไรอะ ผมไม่ได้หาข้อมูลอะไรมาเพิ่มเลยอะ ไม่เอาไม่แตกไม่แตก เฮ้ย ไม่เอาไม่เอา stamina หมด stamina หมด เฮ้ยเขาไม่ตาม นะระเบิด โอเคตรงนี้ต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะฮะวิธีวิ่งเนี่ยให้เลยวงกลมข้างหน้าไปนิดนึงให้มันดังตึ้งแล้วเราก็กระโดดนะฮะ แบบนี้นะฮะดู เห็นไหมฮะ อันนี้คือโอ๊ยอันนี้ผ่านได้ไงวะ เมื่อกี้นึกว่าเฟลนะฮะ8 นาทีแล้วนะฮะตอนนี้9แล้วแหละ9 นาทีแล้ว ไม่รู้ว่ารีบหรือ <laughs> นี่คือรีบแล้วใช่ไหม โอเคฮะ ด่วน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  ให้เร็วเลย หลบทันได้ไงเมื่อกี้ The Matrix ว่า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกดไม่ทันนิ้วจะพันกัน เอาหลบก่อนปะโท เอาหลบมา ยิ่งเร็วยิ่งช้าจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย10 นาที 10 นาทีแล้วฮะตอนนี้ จะทันไหม ผมจะต้องทำเวลาให้เร็วกว่า16 นาทีให้ได้ฮะ แค่นั้นก็พอใจแล้วฮะจริงๆเพราะ <laughs> ไอ้รอบแรก คือเฟลไปตายบอส คืออะไร ผมพูดจริงที่ผมถ่ายรอบที่2นะเนี่ย เอาแตกอีกไหม อุ้ยไม่โดนเนาะไม่แตกครับรอบนี้บอกเลยไม่แตก รอบที่แล้วแตกตั้งแต่ตรงแรกไปถึงตรงสุดท้ายฮะ รอบนี้บอกเลยไม่แตก ไป <sighs> ยิ่งเรียบก็ยิ่งช้านะฮะ ตรงบอสนี่ก็ต้องใช้สมาธิด้วยนะฮะไม่ใช่ว่า หลายคนอาจจะชินจนแบบไม่จำเป็นต้องใช้สมาธิก็ได้ฮะ
어트랙션 테스트가 시작되었습니다.
แต่ผมแบบ ยังไงอะ
이 녀석들이었구나.
คือผมไปต่างจังหวัดแล้วผมไม่ได้เล่นแบบนี้มานานอะ
조건이 맞지 않 아 사 용할 수 없습니다.
4 วันได้อะแล้วแบบมันก็ลืมอะ อยู่ไหนบอสอยู่ไหน
너네들 너무 약한 것 같은데?
ก็ต้องใช้สมาธินิดนึงนะฮะ อุ๊บอุ๊บ
어머, 괜찮아? 많이 아파 보이는데?
งัดไม่ขึ้นอะโด เดี๋ยว เอ้า
안 되겠다. 얘들아, 밥 먹을 시간이야.
ตายแล้วครับ ตรงกลางมาแล้ว เอาเราไปตีเสือปะโท
어머, 괜찮아? 많이 아파 보이는데?
ทันไหมทันไหม
조건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다.
13 นาที13 นาทีแล้ว เดี๋ยวกดผิด
조건이 맞지 않아 사 용할 수 없습니다.
ทันไง มาดิมาดิ ออกไปเสือออกไป
조건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다.
โอเค เรียบร้อย ใช้เวลาไป14 นาที 40 วินาทีนะฮะ
문파원이 접속했습 니다.
ก็ถือว่า เร็วกว่าเดิม 2 นาทีกว่าๆนะครับ ก็โอเค ของที่ผมใช้เนี่ยก็ เป็นอาวุธ ขั้น 12 นะฮะ พร้อมที่จะเป็นอาวุธเลเวล50 แล้วนะฮะณ จุดนี้ แล้วก็เจมก็เป็น ใส่ไปเลยฮะ แต่ว่าต้องใส่สีขาวด้วยนะฮะ ต้องใส่เจมโจมตี25ด้วยนะฮะ ที่เหลือจะใส่สีอะไรก็แล้วแต่สะดวกเลย เฮ้ย ที่ผมจะบอกคือต้องใส่2เจมก็คือนี่ สีม่วงแล้วก็สีขาวนะฮะ อันนี้ต้องใส่นะฮะ บังคับว่าต้องใส่นะครับ แล้วก็ประดับ ก็โจมตี9นะฮะ ก็คือที่ ดันนาริวนะฮะ ต่างหูก็ดันนาริวเหมือนกันนะฮะ <coughs> ก็คือผมจะใส่เป็นเน้นพลังโจมตีนะฮะ ก็คือสีอันเนี้ย ก็คือจะบวกโจมตี9แล้วก็โจมตี7แล้วก็โจมตี4นะฮะ อันนี้ยังเป็นสร้อยคอของโพฮารันอยู่นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสร้อยข้อมือของมูชินนะฮะ ส่วน โซชิลก็ใส่เป็นมูชินชั้น8นะฮะ ทั้งเซตเลยนะฮะ ก็คือ ยังไงอะ ผมไม่ได้ใส่แบบ ผสมนะฮะ แต่ก็ ผมไม่ได้ทำไว้ด้วยสิผมทำแต่มูชินนะฮะ ก็คืออันแรกก็จะเป็นคีกับเลือดนะฮะ ยังอัพไม่เต็มด้วยนะฮะ อันที่2เป็นคีนะครับ กับแม่นยำนะฮะ อันที่3ก็เป็นเลือดกับป้องกันนะฮะ อันที่4ก็จะเป็นคีกับบล็อก อันที่5ก็จะเป็นคีกับหลบนะฮะ เอา ถูกแล้วอันที่6ก็จะเป็นคีกับหลบเหมือนกันนะฮะ7เป็นบล็อกกับเลือดนะฮะ8เป็นคีกับแม่นยำนะฮะ ประมาณนี้ นะครับ <coughs> ก็ ประมาณนี้แหละนะฮะ ส่วนพลังโจมตีก็501หรือ501นั่นเองนะฮะ501ดี แล้วก็ critical 48ด้วยเหรอ 48 <laughs> ผมแบบนี้ <laughs> อัดมาซะเยอะเลย critical damage 660 183% นะครับ ก็ป้องกัน 1,200 นะฮะ ก็ ประมาณนี้แหละนะฮะหลบหลีกก็27บล็อก37นะฮะ พลังป้องกันนี่ สำหรับกังฟูเนี่ยผมว่ามันก็ จำเป็นนะผมคิดว่ามันจำเป็น เพราะว่า หนึ่งเลยนะฮะ skill นี่เคาน์เตอร์เห็นไหมฮะ ก็คือถ้าเรา เคาน์เตอร์สำเร็จเนี่ยมันจะเพิ่มพลังป้องกัน 100% ใช่ไหมฮะ
문파원 이 접속했습니다.
ยิ่ง พลังป้องกันเราเยอะเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะเปอร์เซ็นต์ก็จะเยอะขึ้นนั่นเองนะฮะ พูดง่ายๆนั่นเองก็ประมาณนั้นแหละ โอเค ก็ แพทใหม่ที่กำลังจะถึงนี้ซึ่งไม่รู้ว่าจะอัพพรุ่งนี้หรือเปล่าหรือว่าจะอัพวันไหนนะฮะก็ ไม่รู้นะผมไม่เดาแล้วกันโอเค แต่ก็รอนะฮะรอเล่น Soul Fighter <laughs> หลายคนก็จะรอแหละคือผมเตรียมของไว้เยอะมาก เดี๋ยวถามว่าอวดโอเคไม่อวดไม่กดให้ดูแล้วกันนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะก็คือ ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละถ้า รีบจริงๆก็อาจจะเร็วกว่านี้หรือเปล่าแต่ว่าผมเฟลเยอะไง ก็จะอยู่ที่14นาทีกับอีก40วินาทีนะฮะก็คือ15แหละประมาณนั้น ก็ถ้าใครที่ไม่อยากลงคนเดียวก็หาคู่นะฮะดูโอไปนะฮะสลับแบ่งของกันนะฮะอย่าเอาของคนเดียวนะฮะไม่ดีนะแบบนี้ โอเค ก็ยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ โอเคสวัสดีทุกคนด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ